รายงานผลการปฏิบัติงานการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนบ้านดอนกลอยดอนอุดม อำเภอเพ็ญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า คน คณะครูบุคลากรรวม สิบสาม คน มีเขตบริการ สอง หมู่บ้านคือบ้านดอนกลอยหมู่ ห้า และบ้านดอนอุดมหมู่ สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านดอนกลอยดอนอุดมเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่สาม ภายใต้การบริหารงานของนายสรพงษ์พลบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนมีผลการดำเนินงานในรอบการประเมินระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ด้านการบริหารทั่วไป หนึ่ง บริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ มีระบบการจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ ถูกต้องตามกฎหมาย มีความโปร่งใสตรวจสอบได้และเป็นปัจจุบัน สอง บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์และจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานภาระงานของครูและบุคลากร มีแผนการพัฒนาความรู้ ทักษะและคุณลักษณะของครู มีการรายงานการเข้าร่วมอบรมสัมมนาของครู สาม บริหารจัดการอาคารสถานที่สภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ผ่านโครงการโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและมีข้อมูลสารสนเทศ สมบูรณ์ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนและให้ทุนการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ อาคารสถานที่และสื่ออุปกรณ์ มีการปรับปรุงพัฒนาให้พร้อมใช้งาน เน้นความสะอาดปลอดภัยส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านการกำหนดนโยบายและการบริหารจัดการศึกษา มีการกำหนดนโยบายการบริหารสถานศึกษา ทั้งการจัดระบบประกันคุณภาพเพื่อเป็นกลไกในการควบคุมตรวจสอบคุณภาพของสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ชุมชน สังคมและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการนำนโยบายระดับกระทรวงศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หลอมรวมกับความต้องการจำเป็นสภาพบริบทที่แท้จริงมาใช้ในการจัดการศึกษา ให้เป็นไปตามนโยบายและมาตรฐานการศึกษา มีการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนตามมาตรฐาน โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที เพื่อมาวางแผนในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มีการรายงานและนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีกระบวนการในการพัฒนาหลักสูตร โดยมีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรให้เป็นปัจจุบันทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก ออกแบบและจัดการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้และควรรู้ เน้นกิจกรรม Active Learning มีสื่อนวัตกรรม และระบบสื่อที่ทันสมัย ได้แก่ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที การสืบค้นทางอินเทอร์เน็ต และอื่นๆตามความเหมาะสม ตามประกาศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง เรื่องให้สถานศึกษางดการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ ในการนี้ โรงเรียนบ้านดอนกลอยดอนอุดมได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน โดยคณะครูบุคลากรได้ศึกษาตัวชี้วัด และศึกษาสาระการเรียนรู้แกนกลางที่ต้องรู้และควรรู้ตามหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยโรงเรียนบ้านดอนกลอยดอนอุดมได้ร่วมกันประชุมปรึกษาหารือ พี แอล ซี ถึงข้อดีข้อจำกัดเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนทั้ง สี่ ออน ซึ่งโรงเรียนของพวกเราได้จัดการเรียนการสอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง On Air สอง On Demand สาม ออนไลน์ สี่ On Hand โดยโรงเรียนบ้านดอนกลอยดอนอุดมได้จัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซบุ๊กของโรงเรียนเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนทั้ง สี่ ออน ให้แก่ผู้ปกครองและนักเรียนค่ะ การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ on air คือ การจัดการเรียนการสอนผ่านระบบโทรทัศน์ ใช้สัญญาณดาวเทียมแบบ เค ยู Band และ C Band รวมถึงช่องทางการเรียนรู้ ดี แอล ที วี ของมูลนิธิทางไกลในพระบรมราชูปถัมภ์ในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Demand คือ การจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่สามารถเรียนรู้ผ่านเว็บไซต์ เช่น ดี แอล ไอ ที YouTube หรือผ่านคลิปการสอน และห้องเรียนออนไลน์ของคุณครู และผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ไอ ที บนมือถือสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต การจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ คือ การจัดการเรียนการสอนผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสำหรับนักเรียนที่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์และระบบอินเทอร์เน็ต ในการสอนแบบออนไลน์นี้เป็นการสื่อสารแบบสองทาง ซึ่งเป็นการไลฟ์สดระหว่างครูและนักเรียน มีการถามตอบและมีใบงานออนไลน์ผ่าน Live Worksheet ผ่าน Google Form โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Meet Zoom Line Facebook และช่องทางอื่นๆตามที่คุณครูนัดหมาย การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Hand คือการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ โดยจะนำแบบฝึกหัดหนังสือเรียน ใบงานและสื่อการเรียนรู้อื่นๆ ไปให้นักเรียนได้เรียนรู้ที่บ้าน ภายใต้ความดูแลของผู้ปกครองที่คอยช่วยเหลือดูแลนักเรียน การจัดการเรียนการสอนทั้งสี่ออนของโรงเรียนบ้านดอนกลอยดอนอุดม ผู้ปกครองมีส่วนร่วมและเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างดีที่สุด ร่วมทำ ร่วมมือ และหาแนวทางแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ และร่วมประเมินการเรียนรู้ของนักเรียนที่เหมาะสมกับรูปแบบการสอน ให้เกิดผลดีและมีประสิทธิภาพสูงสุดแก่นักเรียน ผลงานนวัตกรรมที่พัฒนา หนึ่ง แบบฝึกทักษะการอ่านการเขียนสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูปกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง คลิปการสอนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ฝึกอ่านกับคุณครูยุพินเอียยบุตรชุดที่หนึ่ง สาม คลิปการสอนการอ่านสะกดคำสระจำนวน ยี่สิบห้า ตัวสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สี่ รายงานการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการหารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยใช้แบบฝึกทักษะ ห้า วิดีทัศน์การจัดการเรียนรู้กิจกรรมแบ่งขนมแสนสนุก โรงเรียนบ้านดอนกลอยดอนอุดม ความภาคภูมิใจที่ได้รับ หนึ่ง เกียรติบัตรการทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพัฒนาการเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละห้า สอง เกียรติบัตรการทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สาม เกียรติบัตรการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม มีพัฒนาการเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละห้า สี่ เกียรติบัตรการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ห้า เกียรติบัตรมีผลการประเมินในระดับดีเยี่ยม กิจกรรมท้าพิสูจน์ นโยบายโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม วิถีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หก รางวัลผู้บริหารดีศรีอำเภอเพ็ญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสรพงษ์โพลบุตร เจ็ด ครูดีศรีอำเภอเพ็ญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายมงคลสกุลคู แปด รางวัลชมเชยครูดีในดวงใจครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษานางสาวยุพินเอียยบุตร